เศรษฐินีคนหนึ่งถูกผลักเข้าไปในห้องเล็กพิศวงนั้น เกิดอะไรขึ้น วินาทีถัดมา สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเศรษฐินีคือสวรรค์อันงดงาม รองเท้าส้นสูงแบรนด์เนมขนาดใหญ่เรียงรายอยู่ที่นั่น พร้อมด้วยเครื่องประดับหรูหราและไข่มุกเปล่งประกาย แม้แต่เพชรที่ฝังอยู่บนกระเป๋าเรียงเป็นแถว แต่ละเม็ดยังใหญ่กว่าไข่ไก่เสียอีก ไม่เพียงเท่านั้น เศรษฐินียังเห็นตัวเองในกระจกมีรูปร่างผอมเพรียว พอหันไปถอดหน้ากากของชายใส่สูท โอ้พระเจ้า นี่มันกัปตันแจ็คที่เธอฝันถึงทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่หรือ แม้แต่ชายใส่สูทเองก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เขากลายเป็นคนหล่อขนาดนี้ได้อย่างไร เศรษฐินีเต้นรำอย่างมีความสุขกับไอดอลของเธอเองตามจังหวะช้าๆ ใช่แล้ว พวกเขาได้เข้ามาในภาพลวงที่สมจริงแห่งนี้ ความปรารถนาในใจของทุกคนจะถูกขยายไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่ชายใส่สูทก็เห็นลูกสาวของชายชรากลายเป็นนางฟ้างดงาม ลอยไปลอยมาตรงหน้าเขา ขณะที่นางฟ้าสองคนเปิดม่านออก โรงแรมรูปหัวใจแสนโรแมนติกก็ปรากฏต่อหน้าเศรษฐินี นี่มันสมความปรารถนาจริงๆ เศรษฐินีคิดถึงชายในฝันแต่ไม่มีที่ไปพักด้วยกัน โรง